สวัสดีครับ มีพามาชมลูกเตะซิ่งครับ
ผีถลอกมั้งนะ มันต้องเก็บไป
เตะสยามครับ อืมเลือดตะเหล็กตัดเป็นตัดขาดนะ ขาดอะครึ่งเลยนะเหล็กอ่ะ
ผมขนาดนั้น หาราคาก็ไม่ผิด
ของแล้ว
บอกให้มาเอาไปตั้งแต่วันนั้น
โอ้โหใครจะมาแกะคนเดียว
อย่างนี้กำไรเน้นๆเลยนะเนี่ย เพราะว่า เป็นชิ้นเดียว
อืม
อ่ะแล้วมีอันเดียวไง
เออ ผมแพ็คมาอยู่เนี่ย
ของนี่อันคนเดียวหรือหมดเลย
อ่ะไม่แกะ
อะไร
สามอัน
อืมจะใส่อะไรเยอะต้องสามอัน
ลูกเตะซิ่งครับ ช่างช่างบัตรอะเนี่ย
อืม
อืม
ช่างบัตร ชัยนาท
โอ้โหมากลัวสีถลอกเล่นแล้วเลยตะเล็กขูดถลอกหมดเลยไง
อืม
อะไร
เฮ้ย นี่ครับ
เอออยู่ไหนมั่งน่ะ
มีอัน
มีอัน
ขาดไป
เดียว
เดียว
หมดแล้วมั้งบ้าเลย
นี่ครับ
ไม่มีอันเดียว
ตั้งสามอันนะ
อืม
สอเกษตรซิ่ง
บอกพี่รถตั้งสามคันนะ
บายช่างบัตร บ้านเซียน
มันเชี่ยน
ศูนย์บ้านเซียนเหรอเนี่ย
มันเชี่ยน
บ้านเซียน ศูนย์เก้าสี่หกหนึ่งสองแปดแปดหนึ่งสาม เออมีมาอันเดียวจริงนะเนี่ย
อันเดียว
เขาให้คนที่สั่งอะดิ
เอาแล้ว
โอ้แม็กช่วยกันทำมาหากินเลยนี่
เซ็ตสติกเกอร์
เออช่างช่างทำไมเขาน่าจะ
น่าจะเลย
น่าจะให้มาสักสามอันครับสามตัว
เออคนสามอันอะ
<laughs> เหนื่อยอ่ะเนี่ย
หารู้ ฮะ เออ
เขายัดตามรูมาให้อันของใครของมัน
ไม่โดนแล้วนะ
นี่อันนี้อ่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> ยัดตามรูอันนั้นใครอันมันแหม
ไอ้แม็ก
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยอันไหนพัดเอ็กพัดบวกอ่ะ
เดี๋ยว หาเหมือนกันหมาหมดเลยไง
มันน่าจะ น่าจะน่าจะแพ็คคู่กันมาได้เออ
แล้วมันคือเหมือนกันนะที่แรกเขาว่ามันต่างกันนะ
มันโคไอ ขาจับมั่งพี่
หายเลยกูเอาพัดบวกไปอีก ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ก็ดูดิสองอันไหนเหมือนกันอ่ะอันไหนไม่เหมือน
ก็น่าจะแพ็คคู่กันมาไหนที่เป็นพัดเอ็กพัดบวก
ก็มันเหมือนกันหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เปล่าพี่
เอามันไปมา
เออ
อยู่ขาจับนี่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 แขนตัวนี้นี่นี่ไม่
ตัดอย่างนี้
เออไหน
เหมือนนี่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 
ไอ้เลือ
เนี่ยไม่มีตัวเนี้ยไม่มีเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เออ
แขนตัวนี้ไม่มีเนี่ยของพี่ตั้งเนี่ยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ ใครยังไม่รู้
มันต้องมีเหมือนกันดี
ของใครก็ไม่รู้
นี่อยู่ทางนี้
เอา
หรือเปล่า
มันต้องดูหู สอเกษตรซิ่ง
อันนี้ยังติดกันอยู่เลย
บันเซียน
เขาไม่ทำสัญลักษณ์มาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เออนี่คนละนั่น อัน
ลองโทรถามเขาก่อนดิมันปิดเปล่าวันเนี้ยลงสีเลยแต่เห็นพี่ลบบอกว่าเขาปิดยี่สิบหกอ่ะ
เดี๋ยวจะโทรไปหาดำเลย
อันนี้พัดเอกอะ
ต้องสีอะไร
ขาข้าว
นี่พัดบวก
น่าจะแกะเมื่อวานตอนเย็นไงแกะ
อันนั้นมันไม่เหมือนกัน
เราชุดนี้จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ